แจ้งว่า สบายดีพ่อพี่น้องเนาะสบายดีบรรยากาศยามแลงๆเนาะ หากะคนเขาแล้วตอนคนแม่นบ่ได้ถ่ายเนาะ เขาแก่มาสองรถ ตอนนี้กำลังสิปั่นเนาะนี่ พุ่นเนาะ
มึงอย่ามานับคะแนนพ่อกู
อยู่บัง
กู
เริ่ม เริ่ม นี่ก็คือร้านทรายเนาะพี่น้องเนาะ
เดเขียวมันฮะอันนี้
ไอ้ยิงแค่ยิงแค่อู้
เอามาตันไว้อีกเลยสองเหล่มโอ้
มาอุ้มได้ไหม อุ้มไข่ขาวนี่มะ นี่ก็คือร้านเนาะพี่น้องเนาะ เอาบนแน่มึงกล้องมึงแน่
ลง
มันยิ่ง
มึงแน่
ดูไหม
เขาก็ปีนมาพี่เอา
ด
เอามันจะเป็นูเพียงเอา
ดูดูดู
เอาเขาก็ปีนมาพี่เออ
ไปเด้อ เด้อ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 
มาเบิ่งกันเนาะว่า เขาเขาซ้องไห้เนาะ สิได้จักสอบ
อันนั้นบอกตรงมันหักนะ
เขาซ้องไห้แก่มาแล้วเนาะปั่นแล้วรถหนึ่งยังรถหนึ่งกำลังอยู่พุ่นแหละปะ ไปบ่ไปเบิ่งเขาปั่นเขาปะ
จักขาสะ
ไปกับสาวบ่ เคนะพี่น้องรัตวัน นี่คือ
สบายดีปาลุง
อืม
ภาพแบบได้ยอม
สาวมหนึ่งเนาะ
อะไรเจ้าสายขาสะดุ้งกูนี่
สาวมหนึ่งบ้านดงหมงแงว
กูจะเอามาจะเอามาลง
แม่นบ่บ้านดงหมงแงวหรือบ้าน อันบ้านห้วยทาฮาว
เหมือนเรา
อ้ายว้ายลืมใส่เสื้อว้าย
บ้านมีคม บางบ้านมีคมมาเปลี่ยนบางบ้านมีคม
ลืมใส่เสื้อแล้ว
ฉันอีกฉันอีก
ว้าย เอาเอา
มันสิหายโอ้โถมันหลาย
อะไรอะเป็นคายอันแต่ไปอยู่อู้มันซิวเหือ
นั่งรถดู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 
โอเคเนาะปะพ่อพี่น้องตามมาตามมา
กลับไป
ไปพาไปกินกระแลบ
โอ้มือตึบ ผักไม่ใช่เอื่อย
หมอถ่ายมาโลดถ่ายงาม
มีฟักเลยเหรอ เล็กนัว
นี่น่ะมันกา นี่น่ะมันก็เอาขมเหลามันใหญ่
เอออย่าดื้อก่อน ไปไปไปเด็กพ่อลุงกำลังสิปลัน
กำลังสปัดเนาะ
ไปใกล้ๆเครื่องปั่นก็คือสีเสียงป้าบุเคยจับกันทำชีในแดง ป้าบุชีนอก
อันนั้นก็คือโจร
จอน
ได้เด้พี่น้อง <laughs> เมื่อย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 
หน้าน่ะก็ถอดออกแน่ อืม จังแม่น มาเบิ่งว่ามันสิได้จักสอบ แบบเกี่ยวแล้วก็กู้แล้วก็ปั่นเลยเนาะเพราะว่า ฝน สิตกห่ำก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้ นี่ก็คือข้าวเหมา นี่ก็คือรถที่สองเนาะ
ติดติดให้นะ
ยังเหลิม คันแรกเนาะ ได้หกสอบ เมื่อยเด้
เมื่อยเพียงอีก
อ้าวคนเข่าก็เมื่อยตัว
โอ้ยคนเข่ามือเดียว บ้านผู้เสีย
ป้ามือเดียวก็เกี่ยวอีกได้สะสองมือแหละ นั่นก็คือเอื้อยเนาะสี เอาเพื่อง เมื่อให้ควายอยู่บ้าน มาเกี่ยวเขามันนี่แหละ
ชาวแป้งบอกคุณเสื่อง
ตัวเดียวในโลกเนาะตัวที่เลี้ยง ตัวที่เลี้ยงมาก็ตัวนี้แหละใหญ่เลยได้ ใหญ่แล้ว ตัวนั้นมันควายน้องบุ๊กเนาะตัวนี้ เริ่ม
สวัสดีป้าลุง
อืม ก็เดี๋ยวบ่ฮู้เรื่องบ่ฮู้เวียกบ่ฮู้งาน ใหญ่แหละได้ บ่ได้เลี้ยงแต่หึงแล้ว บรรยากาศยามแลงๆเนาะตอน หมู่บ้านนี่ก็คือหมู่บ้านเฮ็ดข้าวเหมา เนาะเริ่ม
บ้านนุ่นทาง
ซึ่งเฮาบ่ได้เฮ็ดเนาะเพราะว่าบ่มีพื้นบ่มี คนไปหาพื้น
บอด บอดบอด
ส่วนที่ผูกประจำอยู่นี่ก็คืองัวเจ้าถิ่นเนาะพ่อพี่น้อง เพราะว่าประจำอยู่นี่แหละกินเพื่องอยู่นี่แหละ แต่งัวเฮาคืออยู่นาเนาะงัวสองสามโตว เพราะว่าขาเบิดแล้ว นี่ก็คือสิตะโตงเอาอันนี้แหละ นั่นก็คือเอื้อยเนาะ มาเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำ เอาเพื่องเนาะเมื่อให้ควาย
ปั่นเข่าแรกแล้วที่ไหนจะสอบหน้าให้หนึ่งหน้าปลาร้าดอก
น้าสองไห้น้อย
เขาให้ไม่ใช่มันเป็นไห้เดียวพอแหง
เอาไห้น้อยข้างเที่ยงค่ะเด็
ยังบ่ได้มา
แม่นเลยเนาะหน้าไห้เดียว
โอ้ยยังบ่ได้มาหน้าไห้เดียว
หน้าไห้เดียว อันนี้คือเพื่อนเขาเหมาเนาะ อ้าวผู้บ่าวน้อย ไปเซโต มาเบิกปลาค่ะเจ้าพี่น้อง
มาแล้ว ได้หลายเติบ พอได้กินอยู่ได้ เออ คนหยอดนะ ตอนนี้กะมามาส่งกันหน้าเลย ตอนนี้กะ กำลังปั่นเขาเนาะ คันเอ้ยรถคันที่สองมามา
นี่เนาะข้าวที่ปั้นแล้วหรือว่า
เอาไปเพิ่มเออเนาะ รถแล่นแล้วพี่น้องเอ้ย ครับ อันนี้ก็คือ บ่เปิดหน้าเลยเนาะ เข้าหน้าให้ เข้าให้เดียว เข้าให้เดียวเนาะ เพราะว่าเดียวแล้วก็ฝนน้ำหัวย่างฝนตก บรรยากาศก็คือ ไต้หวันเนาะ บรรยากาศยามแลงๆกะหมู่บ้านเขาเมากับปั่นเขาเมาแต่ว่าช่วงนี้มันก็สิมีเขากินนำ ว่าเขาทุกไปแล้ว ธรรมชาติแห้งของแม่พี่น้องเลย เสียงมันก็สิบ่ดังแน่เพราะว่าเสียง เครื่องปั่นเองก็เลยบ่แห้ง มาเบิ่งว่าหน้าให้หนึ่งได้เขาจักสอบ ให้แถวเกี่ยวเมื่อวานนี่ล่ะ เพราะว่าญาติฝนตกก็เลยต้อง กู้เนาะ แล้วก็มาปั่นแล้วก็ถ้าว่าบ่แห้งคักนะเขาก็ต้องมาตาก อ้าวถ้าเริ่มเนาะก็สิมาซอยเนาะ ซอยเบิ่งห่างๆ ฮะ มาเริ่ม ฮะ
ส่วนบรรยากาศ บรรยากาศในยามแลงๆเนาะ ยาม ห้าโมงเนาะ
เวลากันเนินมาฮอดจุดจบ ของ หน้าไหเดียว ได้ สิบสองสอบเนาะพี่น้องเนาะ
ย่อบ่ได้ได้
เขายังบ่แห้งเนาะต้องได้ตากอีก ไปเลย
น้อยได้ได้ปล่อยนาง
อำลาพาจากเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
น้อยได้ได้
บ้านของเหมากันประมาณนี้มาจักปั่นของเหมามาจักปั่นของกินเนาะ หัวบ้านหัวอีกของเหมาเป็นบ้านเนาะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะกดกระดิ่งนำไปแล้วเนาะ สบายดี